ขอเชิญครับ งั้นก็เข้าสู่ ระเบียบวาระที่1เลยนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษา กันสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญ
มาร่วมงานนะครับในการทำงาน ของเทศบาล ผมเรียนจบที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรีบาลตามลำดับนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยนะครับเราคงได้ทำงานร่วมนี้ก็จะทำงานให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะมาร่วมกับทาง
ครับก็ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่3นะครับเรื่อง
พนักงานเทศบาลยอดเป็น38คงเดิมค่ะส่วนลูกจ้างประจำ13คงเดิมแล้วก็ขอรายงาน เรื่องที่จันทบุรีเมื่อวันที่ 26 มีนาปี 52 นะคะจุดประสงค์ของการประชุมเนี่ยเพื่อหลวงดังกล่าวเนี่ยได้ยินยอมอุทิศไปแล้วกว่า 500 รายเนี่ยนะคะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างก็ให้ลงชื่อไว้ ในการยินยอมเวนคืนให้ได้ใน 84 เทศบาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำริของพระองค์ท่านใน 6 มิติตามกรอบแนวทางมีการสัมมนาแล้วก็นำเสนอบนเวที ดังนั้นบอกว่าจึง
ผมก็ แต่อย่างก็ไม่เป็นไรหรือว่าทางประกาศ
ยัง เมื่อวานครม.ก็ยัง
ป้องกันแล้วกันนะ ถ้ามีก็ต้องตั้ง แล้วก็ให้ป้องกันนะครับ อยู่ เป็น12มันเล่นคืน12
เรื่องเทศบาลตัวอย่างนะคะแบบกระดาษอย่างดีน่าอ่านนะคะ ท่านนายกไปประชุมมา
มีอะไร ที่
อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวม แล้วก็ดูรายละเอียดเพื่อจะจัดทำเป็นแผนก็ภายในเดือนเมษาเนี่ยนะคะ เราจะจัดทำร่างจะเริ่มจัดทำร่าง
เดี๋ยวผมมี50ตัวอย่างไม่ใช่50ตัวอย่าง
จะขออนุญาตนำเสนอในที่ประชุมเพื่อทราบนะครับ หลังจากที่ไปอบรมทางด้านวิชาการที่คนเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ข้อบังคับหรือการคุ้มครองของสคบคือสำนัก
แต่เส้นนี้ใส่เกาะกลางเข้าไป เพราะเส้นนี้มันโค้ง แล้วซอย มันเยอะถ้าไม่มี แต่โครงการนี้ของเล็กหน่อยนะครับ ทำไม
4 ล้านกว่า
จริงๆแล้ว
แต่อันนี้ไปที่ปภปภเขาบอกว่างบมันจะสูงไป ไปที่ปภ
บอก ต้องผม
ก็ขอให้แต่ละกองเนี่ย ต่างจากเงินอุดหนุนทั่วไปก็ทยอยทำบันทึกการขอจัดซื้อจัดจ้างต่างๆ ในจังหวัดจันทบุรีอะค่ะก็ยังไม่มีเทศบาล
หลาย ๆ ที่ก็จะ ต้องมาดูงานที่เรา ตอนนี้อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เราก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็เขาก็ที่ทางราชภัฏ